โม มึงแม่งโม
เมา
ขี้โมโมเหม็น
เมา
เหม็นขนาดนี้แปรงฟันชาติไหน
เมา
มาบี
เมา
ปิ๊บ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 
เหี้ยอะไรไหม
<laughs> รวยใช่ไหม
มันอมเหลี่ยมแล้วกูเฮีย เอ๊ะ
Spike down B.
เอ๊ะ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 
โอ้ฮัลโหลเนี่ย
จนเกิน
จนเครียดกินน้ำมะนาว อะไรอ่ะมันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในใจ
เฮ้ย
เป็นมือ
เฮ้ย บีลองบีลอง
รุ่นฟรีไฟ
ตึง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 
สองพวงครับสองพวง
ตึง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 
หัวควง
ซองไม่ควงอะดิซองเนี้ย
โดดกัดหัวเลยเพื่อน Spectre Spectre ข้างหลังอะ <laughs> Spectre ข้างหลังเพื่อน Spectre ดู B long สิลุงลุงดู B long ให้หน่อยลุง
รอ smoke อยู่
A ลุง A A ว่า A A เออ
ก็มีก็มี
มาละมาละ
ตะคม
Smoke's down. Stim beacon down.
เฮ้ย
Molly.
Take flight.
อาบาตะค่ะ กูวิ่งแสงว่า
ห้องน้ำห้องน้ำมีห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้ย
Revealing area.
โอ้โห ห้องน้ำห้องน้ำระวัง
กูขายทุกอย่างไปซื้อ Sheriff
ฮะ เล็งนี้เลย
งั้นอะ
No prisoners.
เบอร์ตะค่ะ
Scanning ahead. There they are.
เดินแทบสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง
มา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 
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
เอ เป็นหมื่นล้านค
กูเล่นไม่ออกเลยว่ะได้ยินพวกมึงร้องเพลงเนี่ย
ไอ้เหี้ยร่วง
ำอย่าให้เบียดกันเองไอ้สัส
ไอ้ทีมเมื่อไหร่เราจะขึ้นได้วะไอ้ตรงเหี้ยนี่มันขึ้นยากยิ่งหมายนะ
เฮ้ยไอ้ยา
<laughs> ลุงสวยมากลุง
ไอ้ทีมไอ้ทีมไอ้เหี้ยปลาเต็มเลย
กูเห็นอะไรมันกระโดด
แล้วกูอย่างรวยแล้วกูอย่างรวยกู
ว่า แล้วมันไม่ชนะกูจนเลยนะเว้ย
บายเลย
อะไรนะป๋อง
มันไม่ชนะกูจนนะเว้ย
รวยเหรอ ซื้อปืนให้หน่อยดิ
Need a drop.
ไม่ซื้อ
เอารวยไม่ใช่ไงซื้อปืนให้หน่อยดิ
ไม่ซื้อ
<laughs> มึงมีตั้ง5,000
กูมี9,000อ่ะแต่กูซื้อ skill ไว้ดิไปหมดละ
Oh yeah! Monster on the loose!
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ส่วนใหญ่ใน site แล้วใช่ปะใน site ใช่ปะ
แย่
Revealing area.
ตาย
There they are.
Spike down A.
ล่วง
One enemy remaining.
One enemy remaining. จุกกูจุกกรู
AF เอาหลับนอนรอเลยเหรอ
ไอ้มัน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันตัวผู้หญิงหรือเปล่า อยู่ภายในใจ
กวนตีนขมับแม่ง
เดี๋ยวทุบให้อยู่ภายในใจ
นั่นไง
เฮ้ย80 80 80 80 80 80 80 80
บอกแล้วอยู่
ห้องน้ำห้องน้ำ80ห้องน้ำ80ห้องน้ำ
Molly.
เลยห้องน้
N N อะไรอะไรเก็บออฟหนีเลยไหมเอาไปต้องละไปเลย
ำอยู่ภายในใจ
เป็นมือล้านค
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำจนล้น
ใจของไม่ไหวรอไม่ได้อยู่ไปก็เศร้า อยู่ภายในใจเพื่อน
ไปอยู่บีก่อนตอนเนี้ยมึงพุ่งไปอยู่บีก่อน
ภายในใจ มือแรกเคย ร่วง
สวัสดีลุงสวัสดีสวัสดีสวัสดีลุง
เดี๋ยวเดี๋ยว Open up the sky
One enemy remaining.
อยู่ภายในใจ เป็นหมื่นล้าน
No more doubts.
มึงอยากอยู่ในไหไหม เดี๋ยวจับถ่วงน้ำเลย
เราจะไม่พูดอย่างครับ
เหรอครับ
จริงๆครับ
ไม่เหลือเหี้ยผู้สุภาพอะไรปัญญาอ่อน
พวกเราทั้ง3คนก็ต้องขอขอบคุณที่ดูมาจนจบคลิปด้วยนะครับ <coughs> อยู่ภายในใจ
อยู่ภายในใจ
เป็นหมื่นล้านคำ
เป็นหมื่นล้านคำไอ้เหี้ยความพอเพียงไม่มีจริง